น้ำยังไม่ไหลเลย แห้งอยู่
មានតែផលិតរកអស់លេងហើយញ៉ាំហើយไหน
ถือสายเอาเลย สองมือสองมือ
ไม่อยู่
อยู่ มันยังงึกงึกอยู่ อยู่ไหม
ไม่อยู่
เอาเหรอ
นี่
โอ้
ไซโลไซโล
เก็บสองโลแล้วเนี่ย เก็บสองโลแล้ว
โอ้มีใครด้วยเดี๋ยว มีใครด้วย
ใส่เก็บสอง
อ้าวเอาออกเลยเนี่ย เอาเบ็ดออกเลย
อ๋อมากินแค่นี้เหรอ
เออ ปล่อยมั้ย
ตีตายเลย
ว้าวว้าวสุดยอด
นี่ยังไม่ตายเลยนี่ ตัวนี้ต้องมีไซส์สองขึ้น โอ้โห โดยรวมแล้วประมาณ เจ็ดแปดโลได้อยู่ ตัวใหญ่มากเลย